เพิ่นสิไปหาไต่เงินอีกแล้วครับผม
รถสองคัน
รถสองคัน
จ่ายค่างวดรถ
เจ้าของเฮือนบ่อยู่ไปหายกต้นกันตัวบัดนี้
ถ้าอันนั้นไม่ย้อนแสง ถ้าตักต้นกันนะ
เนี่ย
ต้นผ้าป่านะเขาเอิ้นเนาะ
ต้นผ้าป่า แหน่เปิดเพลงแล้ว ปิดเพลงกว่านี้ ผู้ใด โอ้ พอดีใส่ลำโพง เข้ามาเลยครับ ครับ โอ้ย ปวดโพอีหลีได้ปิด โอ้ย ปักเลยครับผม เจ้าของเฮือนบ่อยู่ เฮากันยกต้นกันไปรถ ปักแล้วเฮาก็ยกเลยครับ FC มาแต่ไสเนาะครับ พากันมาแต่ไสครับ ขอบคุณครับสำหรับคำตอบ <laughs> ข้อยสิไปเผาร้านเจ้าเด้ <laughs> ข้อยฮู้จักอยู่เด้อร้านเจ้าอยู่ไสเด้อ
ขออนุญาตถ่ายนะคะคนสวย
มาหาแต่ถ่ายรูปกับเจ้า <laughs> ยายต๋อม
พากัน
นี่ครับ เพิ่นมาเฮ็ดบุญ
โอ้ย มาทันที
เอามาทั้งที่เจ๊ต๋อม
เจ๊ต๋อม
เจ๊ต๋อม เป็นเจ๊เลยเด้อบัดนี้ เอาเร็วๆ เจ๊ต๋อมเร็ว มาทั้งที่เหมาทีวีสกินนะพุ่นนะ เอาเหมาเบิดนั่นแล้วนะ
สั่งไปแล้ว
เอา ปิดด้วย
ปักแล้วเฮาก็พากันยกปะ เจ้าของเฮือนเพิ่นบ่อยู่ดอก ยกเมือโลดครับ
เอ้า ติดให้
ติดเองแล้วเนาะ
ติดบ่เป็น
โอ้ย บุญไผบุญมันครับ เฮ็ดเอาเองครับผม
อ้าว บุญไผบุญมัน
ครับผม
ติดยอดเลย
แบงค์ไหนล่ะ แบงค์ไหนติดยอดน่ะ เบิ่งแบงค์เพิ่นติดยอดแหน่
บ่มี บ่มีแบงค์
โอ้ ติ
อีหลาไปเฮ็ดดิ
โอ้ เพิ่นติดบ่ถึงเนาะ <laughs> มันว่าเพิ่นบ่อยากติดนะครับ เพิ่นติดบ่ถึงครับ เดี๋ยวทางไหนต่อบัดนี้
ตั้งใจมานี่
ตั้งใจมานี่ แม่น อันนี้อยู่ไสครับผม มาแต่ไสกัน
บ้านอยู่ร้อยเอ็ดจ้ะ
บ้านอยู่ร้อยเอ็ด โอ้
แต่ว่าเพิ่นไปอยู่ไกลอยู่
โอ้ เจ้าไปอยู่ไสก่อ
8 นาทียัง
ยัง ยัง ว่าแต่ได้ 2 นาที
8 นาทียังคะ
ยังครับ
เจ้าไปอยู่ไส
ผู้ใดนี่ครับ ผู้ใด
เจ๊ต๋อม ต๋อม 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 ต๋อม
บ่รู้คือกันนะ ผู้ใดนี่ครับ ผู้ใด รายงานตัวด่วนครับ ผู้ใดครับนี่
ฮะ จะมาปีใหม่บ่นี่
ฮะ
ผู้ใดเฝ้าร้านให้เจ้าบ่นี่ เบิ่งเขาเจ้ายกร้านนี้แล้วบ่เนาะ
นี่นะครับก็เป็นไม่รู้ว่าใครเนาะโอ้โหหน้าตาคุ้นๆนะครับ
คุณอยู่ท่านได้8นาทีอะตอม
คุณบ่คุณบ่
เร็ว
เอาให้8 นาทีก่อน
อาทิตย์
ๆเออให้8นาทีกันตอม
บ่เว้า อายเนาะ
บ่บอกให้8 นั่งซื้อก็มีคนเบิ่ง
โอ้หนังสือก็มีคนเบิ่งโอ้
คือตรงนี้คนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ตั้งใจมากไงเจ้าขอพรให้บ่แม่นบ่
หืม
จำได้ว่าขอพรให้ว่า ให้มา
อืม
ครับ
เจ้าติเป็นคนขอพร
ครับ
พญายพงษ์
ผมเนี่ยเป็นคนขอพรนะ
โอ
ขอพ้รว่าให้ได้มา
ให้ได้มา
อืม
แต่เจ้าบอกว่าขอพรหยัง ให้บ่มีผู้ใดซื้อยำ
โอ้ก็เลยมา
ก็เลยมา
เลยมา
โอ้ย่านว่ามีคนซื้อยำ
อ๋อ วันนี้ย่านบ่
สมน้ำหน้า <laughs> สมน้ำหน้าต้องเฝ้ามาบ่เจ้า
ฟ้าวต้องฟ้าวมาเด้
เออ
บ่คิดว่าสิได้มาดอก
เออจังซั่นบ่ได้ขายยำเด้
ถ้าน้องบ่พามาเลยบ่ได้มา
อ๋ออันนี้ญาติพี่น้องบ่
เป็นน้องเป็นน้า
โอ้ครับ
อาศัยเพิ่นมา
โอ้นั่งรถอามา
จ้า
อาศัย
อาศัยน้อง
นั่งรถอามานะ
พี่กับน้องชาย
โอ้ครับผม ถ้าบ่ยกต้นกันเท่ากับปะออกครับ <laughs> เดี๋ยวต้นกันเพิ่นหายเขาจะสิว่า <laughs> ต้นเงินเพิ่นหายเพิ่นสิว่าอันนี้ได้ครับผู้ใดสนใจก็ไปนำกันได้เด้อครับถ้านั้นในเมื่อวันที่9ทำบุญก้าวแรกของปี วันที่9อยู่เขมราฐอุบล เพิ่นก็สิเดินทางไปแต่วันที่8แล้วเพิ่นก็สิไปนอนอยู่พุ่นคืนหนึ่งนอนอยู่วัด เพิ่นจองห้องพิเศษไว้ให้ก็ได้เด้ตอมเนาะอันที่มีปล่องไฟนะ
จ้า
เพิ่นสิจองไว้ให้นอนได้ผู้เดียวครับอุ่นบัดนี้
อ๋อ
<laughs> ถ้าหนาวก็เดี๋ยวหน้าหนาวสิก็จะจองไว้ให้
ไปขอพรเฮา
ไปขอพรปู่บัดนี้ ครับผม
คุณ
นี่หยัง
โอ้ยเพิ่
นี่หยังคุณ
นซื้อมาแต่ไสบ่
โอ้ยน้ำมันจะใส่
กินบ่เป็นแต่ว่า
โอเคครับ
นี่นะครับ
ขอบคุณครับอนุโมทนาบุญนำเด้อครับผม
ก็ยังไม่รู้เนาะว่าเขาคนนี้เป็นใครนะครับเนาะ
เออ เพิ่นบ่เปิดหน้าเปิดตาดอก
แม่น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 
แต่อันไปหาฮอดอันร้านเพิ่นยังบ่เปิดเนาะ
บอก
<laughs> เออ
ไปฮอดร้านแล้ว
เออ จะตื่นแล้วบ่ บ่จะตื่น โอ้ จำใครได้มั่งครับ
จำใครได้มั่งจำได้หมดนี่
มากเลยอ่ะ
จำใครได้มั่ง
คือไม่มีที่พึ่งเลยตอนนั้นอ่ะป้าเจอแบบรุ่นแก๊งเลยจะเอาถาม
ครับ
ยกไว้ก่อนนะคะจ่าย ถือเขาวงอยู่ทีนี้
อืมครับผม
แล้วก็บินเดือนนั้นเลยพอน้อง ป้าก็บินกลับไปสหรัฐ
ครับ
แล้วก็ไปทำเรื่องขายบ้านเช่า12หลังทีนี้โดนแก๊งไงตอนนั้นสามีเดินเรื่องก่อนป้าก็ต้องรีบไปถ้าป้าไม่ไปโดนยกเขาไปเลย ไม่เหลืออะไรเลย แล้วก็เลยทนกับแบบ
ก็นี่ก็ FC ก็มากัน
ไป
นะครับวันนี้ถือว่ามาเยอะกันนะครับเนาะ
ยกลงเลยค่ะยกลงเลย
ถือว่ามาหลายอยู่ดีมื้อเนาะเนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้เป็นวันหยุดพร้อมแล้ววันอาทิตย์
วันอาทิตย์มื้อนี้เฮา
นอนเว้นครับต่อไปเฮาก็นอนเว้น
น้องมาหลายเฮานอนเว้นบ่ได้เด้
<laughs>
นะ ช่องรับแขก
ว้ายว่าสันบ่โอเค
อีหลี พี่น้อง มาหลายอีหลีแม่
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้นะครับสวัสดีครับ ครับนี่ก็ FC กันมาแล้วครับผม พี่เน่งกันมาระวังรถได้เออ <laughs> ระวังรถเด้อ
ก็ป้ามา
คนละกลุ่ม
ป้าอยู่สหรัฐคนเดียวนอกนั้นเป็นญาติญาติ
จากข้างนอกเลยนะครับ
อ๋อ
จากสหรัฐอเมริกา
ตอนเกิดเรื่องป้าก็อยู่เมืองไทยตอนนั้น
ครับ
ป้ามาทำโคกหนองนาอยู่
โอ
แล้วทีนี้ไม่กี่วันป้าก็กลับไปแล้วทีนี้แฟนทำเรื่องขาย
้
บ้านเช่าแล้วทีนี้คุณ แล้วมีแก๊งไงมีแก๊งที่จะมา
โอ้
หลอกแกเซ็นเอกสารให้เรียบร้อยเลย ป้าก็ไม่รู้จะทำไงป้าก็ได้
อืม
บน
เห็นองค์ท่านก็เลย โอ้โหก็ขอพรจากท่านอย่างเดียวให้ช่วยไง
ครับ
คือมันไม่มีที่พึ่งจริงๆตอนนั้นน่ะ มัน
แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ผ่านไปได้ด้วยดีกว่าจะผ่านไปได้ก็ทุลักทุเลมากเลย กว่าจะผ่านไปได้เพราะว่าสามีเซ็นเอกสารให้เขาเรียบร้อยแล้วไง
ให้เขาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ แต่โชคดีคือ ตอนนั้นน่ะคือ ตอนนั้นน่ะป้าไปถึงแล้ว
ครับ
แต่เรื่องเอกสารน่ะเขาไม่ให้ป้าไปด้วยไงวันนั้นน่ะ
ครับ
คือถ้าเป็นบ้านเราก็เหมือนกับว่าวางยาหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะ
อ๋อ
ไม่น่ากลัวมากเลยอ่ะ แต่ทีนี้พอป้าใช้ iPad ของแกไงแกเอา iPad แกของแกได้แล้วก็ โทรศัพท์แกน่ะมันรันเข้ามาไง
ครับ
เอกสารที่สามีเซ็นให้เขาน่ะเราก็ตกใจ
อ๋อว่าเซ็นไปแล้ว
เซ็นไปแล้ว
อืม
เซ็นไปแล้ว
โอเคเนาะพูดแล้วขนลุกนะครับพี่น้องลุกครับ
ก็ใส่ด้วยกันแล้วแบบนี้
เป็นไรครับ
ก็
ขนลุกขนลุก
ได้บนไว้ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้
เนาะ
อันนี้ก็
โอเคเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เอาน้องมาเจอคนนี้ก่อน
ไปใช้ต่อไปเลย
ไปใช้อีกวันนี้
น่าจะพาไปไหว้พระ
สงสัยคนนี้แม่ผู้ใดบ่แม่ก็บ่ออกเนาะ เอาแม่ออกแน่
ฮะ ครับผม
โอ้ยเอาออกก็ได้เนาะ
อันนี้ก็เป็นทาง FC มาแก้บนนะครับจาก อเมริกานะครับผมเนาะเป็น FC ที่ได้บนไว้กับ พ่อปู่ปาริจิตนะครับผมเนาะ
เชื่อส่วนบุคคล
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมนะครับ
แกะแล้วเอาน้ำมาตั้งไว้ที่นี่ก็
ก็แล้วแต่ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับผมเนาะ ก็ได้บนไว้นะครับผมแล้วก็
ใช่ ยกมันหมดเลย
สำเร็จได้
ยกขึ้น
ตามที่บนไว้นะครับก็เลยนะมาแก้บนนะครับจากอเมริกาเลยนะครับผมสวัสดีครับ